เปิดช็อตคุกเข่าขอแต่งงาน พร้อมคำสัญญาทำเอาน้ำตาไหล เรียกได้ว่าทำเอาแฟนๆ ต่างร่วมยินดีกันอย่างคับคั่งสำหรับคู่รักมาราธอนแดนวรเวทกับแฟนสาวแพตตี้อังสุมาลิน ที่เพิ่งจะประกาศข่าวดีด้วยการเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่คบหาดูใจกันมานานกว่า สิบ ปี ล่าสุดแดนแพตตี้ก็ได้เปิดคลิปโมเมนต์แห่งความประทับใจผ่านทางช่อง YouTube แดนแพตตี้ในวินาทีที่สำคัญที่คุกเข่าขอแต่งงานขณะที่ได้ไปปฏิบัติธรรมด้วยกันที่วัดป่าภูทับเบิก พร้อมกับเผยคำพูดจากแดนวรเวทที่แพตตี้ฟังแล้วต้องน้ำตาคลอในทันที พี่จะดูแลหนูให้ดีที่สุดเลย หนูจะแฮปปี้และมีความสุขตลอดไป ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น จะไม่เหงา หนูหันซ้ายเจอพี่ หันขวาเจอพี่ หนูเหนื่อยหรืออะไรก็ตาม มาพิงพี่ได้เลย หนูมาซบพี่ได้ตลอด มีอะไรหนูต้องบอกพี่ รู้หรือเปล่า ห้ามเก็บไว้คนเดียวนะ เพราะหนูกำลังจะมีพี่อยู่ในชีวิตแล้ว หนูจะไม่มีทางเหงาอีกต่อไป พี่รักหนูมากๆเลย ไม่ต้องเกรงใจอะไรพี่ทั้งนั้น ต่อจากนี้ไปจำไว้นะ พี่จะดูแลหนูตลอดไป